วัวนมทุกฟาร์มจะเกิดอาการบาดเจ็บของกีบเท้า ไม่มีฟาร์มไหนในโลกไม่เจอเกี่ยวกับปัญหานี้ครับ อันดับแรกเลยกายวิภาคของตัว 2 กีบเท้าวัวครับรับน้ำหนักไม่เท่ากัน ซึ่งถ้าเลี้ยงบนพื้นซีเมนต์นะครับจะเป็นปัญหาหลักเลยที่จะทำให้กีบเท้าแตก คือเมื่อโคบาดเจ็บกีบเท้าเนี่ยครับโคจะทานอาหารลดลงครับทำให้น้ำนมที่รีดได้ในแต่ละวันนะครับลดลงไปประมาณ 65% ถึง 100% โคจะไม่มีสภาพพร้อมในการผสมพันธุ์จะนอนมากกว่ายืนครับส่งผลให้เต้านมเกิดอาการอักเสบได้ จุดเริ่มต้นเลยนะครับคือเราเจอปัญหากับวิกฤตของตัวราคายางพาราตกต่ำจริงๆผมและเพื่อนเป็นลูกหลานของเกษตรกรเนี่ยทั้งคู่เลยเวลาเราเจอวิกฤตในครั้งนี้ครับเราก็เลยพยายามหาทางออกใหม่ๆที่ยางพารานำไปใช้ประโยชน์ได้ สามารถเพิ่มคุณค่าหรือว่า value ได้สูงขึ้น เราก็เลยมาจับเป็นตัวรองเท้าโคนมครับด้วยคุณสมบัติของตัวยางเองที่มีความเหมาะสมกับอุตสาหกรรมนี้ครับ ถ้าเทียบกับวัสดุอื่นทั้งหมดที่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับยางพาราตอบโจทย์ที่สุดครับคุณสมบัติในการรับแรงการกระจายแรงตัวยางเราครับสามารถนำมาขึ้นรูปที่มีคุณสมบัติเทียบเท่าหรือว่าดีกว่าตัวโพลียูรีเทนสามารถขึ้นรูปให้เป็นยาง2ความแข็งได้ก็คือพื้นก็จะแข็งอีกระดับหนึ่งแล้วก็ตัวหุ้มก็มีความนิ่มครับเพื่อใส่ให้กระชับขึ้นเราก็เลยออกแบบรองเท้าให้ยกกีบที่เจ็บครับสูงขึ้นเพื่อไม่เกิดการรับน้ำหนักเลยแล้วให้กีบที่ไม่เจ็บครับเป็นกีบที่รับน้ำหนักแทนแล้วเราก็มีการเพิ่มเทคโนโลยีการ coat ด้วย nano silver ปัจจุบันยังไม่มีนะครับคือรองเท้าเราสามารถฆ่าเชื้อได้ จริงๆประเทศไทยครับเรามีการใช้รองเท้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราใช้เป็นรองเท้าไม้แต่ตัวรองเท้าไม้ในประเทศไทยครับเราใช้งานได้ครั้งเดียวตกที่ข้างละ300 บาทแต่ของเราใช้3ครั้งจ่าย350ตัวรองเท้านี้ครับทางเกษตรกรไม่ต้องใช้กาวสามารถติดได้เองสวมแล้วก็ล็อกด้วย cable tie เลยครับ ในการขายสินค้าจริงๆครับเราไปมองหาว่า key man ในตลาดนี้คือใครซึ่งแน่นอนว่าคนที่เกษตรกรเขาฟังเยอะที่สุดนั่นก็คือสัตวแพทย์เราก็ contact เพื่อเป็น partner กับสัตวแพทย์ในพื้นที่นั้นๆนะครับเราสามารถกระจายสินค้าได้รวดเร็วครับตลาดไทยเรามีวัวแค่ 700,000 ตัวหรือว่า 19,000 ฟาร์มถือว่าเป็นตลาดที่เล็กมากเลยเทียบกับตลาดโลกแต่ณปัจจุบันนี้ครับเราโฟกัสไปตลาดอินเดียอินเดียมีวัวประมาณครึ่งของโลกครับแล้วก่อนหน้านี้เราก็กำลังเจรจากันอยู่ในการส่งสินค้าไปที่อินเดียครับ ความภาคภูมิใจเลยผมก็ดีใจนะครับที่ผมเซตตัว GFIN ขึ้นมามันไม่ได้เราได้รับแค่คนเดียวครับเหมือนผมทำรองเท้าขึ้นมาเกษตรกรชาวสวนยางก็ได้รับเกษตรกรฟาร์มโคนมก็ได้รับส่วนบริษัทเราก็ได้ผลกำไรที่จะโตต่อไปในอนาคตแล้วก็ออก product ใหม่ๆมาทดแทนสิ่งเดิมแล้วก็มีคุณค่าใหม่ๆให้กับเขาอะครับ